อ่าเราคือเลขหนึ่งนี่เรานึกถึงอะไร คุยถึงเลขหนึ่งเนี่ย เนี่ยตัวนี้
ผู้นำ
อ่าไม่ใช่เดี๋ยวเลขหนึ่งนี่นี่คือเรียกว่าอ่าจุดอะไรนะ จุดกลมๆมีจุดสีดำๆอ่าจุดดำๆอ่าเหมือนกับที่เรายิงเป้าอะฮะที่ยิงธนูมีเป้าแล้วก็ยิงธนูไปป๊บอ่าเลขหนึ่งเนี่ยต้องมีเป้าหมายอ่าแล้วเหมือนกันเราเห็นเห็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งภาษาอะไรนะ หนึ่งภาษาอะไรอะไรนะภาษาอังกฤษใช่ไหมอ่าคือว่าตัวไหน ตัว I ตัวเราเนี่ยตัวเราหนึ่งภาษาจีนเนี่ย E นะขีดหนึ่งขีดใช่ไหมหนึ่งภาษาจีนหนึ่งภาษาจีนนี่หนึ่งหนึ่งฝรั่งนี่ขีดนี่ตัวเราหนึ่งภาษาจีนก็ขีดเดียวเห็นไหมหนึ่งของของไทยก็จุดเห็นไหมก็ อ่าอ่ามันมันจะบ่งบอกถึงอะไรอ่ะอ่ามันจะเป็นสัญลักษณ์ไม่ว่าของจีนของไทยไหมจีนขีดอย่างนี้อ่าคนฝรั่งขีดตรงอ่าของไทยนี่เป็นวงกลมเห็นไหมหนึ่งทำไมเนี่ยของไทยนี่เอาหนึ่งของอะไรนะฝรั่งกับของจีนเนี่ยมารวมกันเป็นกลมกลืนเลยนะของไทยเนี่ยเลยคนไทยเนี่ยไปไหนก็เข้าเมืองตาหลิ่วก็หลิ่วตาตามหมดเลยนะมาไม่ไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่มันกลมกลืนเนี่ยนะอ่าเลขหนึ่งโอเคเลขหนึ่งนี่อ่า อ่ะเรามาดูตัวเลขเนี่ยทุกตัวเลขเนี่ยมันจะมีสี่ระยะระยะหนึ่งระยะสองระยะสามระยะสี่อ่าสี่ระยะอ่าถ้าเราเราว่าโอ้เราเลขหนึ่งเยอะอย่างกับคุณบอยบอกโอ้โหฉันเลขหนึ่งเยอะฉันก็ต้องเนี่ยเป็นคนเป็นคนอย่างนี้ฉันเนี่ยอยู่แต่ระยะที่หนึ่งเนี่ยแสดงว่าเราไม่ยอมพัฒนาไประยะสองระยะสามระยะสี่เราต้องพัฒนาไปเรื่อยๆระยะสองระยะสามระยะสี่เราต้อง พัฒนาไปให้ถึงที่สิ้นสุด ถ้าเปรียบเสมือน การปฏิบัติธรรมยกตัวอย่างเช่นว่าเราปฏิบัติธรรมพระพุทธศาสนาเนี่ยมันจะมีขั้นอะไรนะโสดา โสดาใช่ไหมโสดาสกิทาอนาคา อนาคาอรหันต์เราต้องขยับไปไม่ใช่เราได้โสดาพอแล้วไม่เอาแล้วอรหันต์เราต้องขยับขยับไป เหมือนกันเนี่ย รหัสชีวิตเนี่ยเราต้องเราไม่มีใครสามารถรู้ตัวเราได้ว่าเราอยู่ขั้นไหนระดับไหนเหมือนกันที่ปฏิบัติธรรมนะเราขั้นอรหันต์เราบอกว่าเราเป็นอรหันต์ไม่ได้นะพระนี่ไปเลยนะอุตริหรือว่าเป็นหรือว่าอวดตัวเองเลยไม่ได้เลยเห็นไหมมันต้องรู้ด้วยตัวเองเหมือนกันการที่เราเรียนรหัสชีวิตเนี่ยเราจะรู้ตัวเองว่าเรา เราอยู่ระดับขั้นไหนละอ๋อเรายังอยู่ตรงนี้อยู่เนี่ยไม่ผ่านเราต้องพัฒนาตัวเองให้ขึ้นมาตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้จนถึงระดับสูงสุดอ่าเนี่ยคือว่าอาตมาชอบรหัสชีวิตเนี่ยชอบชอบตัวที่ว่าสี่ระยะเนี่ยอาตมาเลยรู้เลยอ๋อเมื่อก่อนอาตมาไปเรียนเนี่ยอาตมายังอยู่ระยะระยะหนึ่งระยะสองระยะหนึ่งระยะสองระยะสามระยะสี่เนี่ยไปไม่ได้อ๋อตอนหลังมาเปลี่ยนแปลงมันเราต้องขยับตัวเองมาอีกเออเนี่ยเรามาพัฒนาตัวเองอีกอะไรทำนองนี้แหละ โอเค เลขหนึ่งระยะแรกนี่เป็นคนไง เป็นคนอ่าภาษา หลวงปู่พระธาตุมีอีโก้ อ่าอีโก้มีตัวกูอะไรตัวกูอีโก้ตัวกูอัตตาตัวอัตตาตัวอัตตาหิอัตโตนานาโถเนี่ยตัวอีโก้ตัวอัตตาตัวกูแล้วก็มีทิฏฐิแรงมีจุดเป้าหมายชัดเจนอ่าสมมติว่าเขาจะมาตำหนัก อะไรนะมาตำหนักเนี่ยเขาต้อง search ดูกันเอ๊ะตำหนักสถาบันถนอมรหัสชีวิตอยู่ที่ไหนอำเภอสารภีสามเอ็ดทับสองหมู่สองอ่าตำบลแค่เขาต้องดูอะไรนะพิกัดให้ดีๆคนที่เป็นเลขหนึ่งเป็นไหมเรา search ดูหรือยัง search ก่อนมาแล้วใช่ไหมนะเขาต้องเป้าหมายชัดเจนมาเชียงใหม่มาลงเครื่องมาลงรถหรือว่าเราจะไปยังไงเขาต้องชัดเจนเลขหนึ่งเนี่ยจะทำอะไรเขาต้องมีเป้าหมายให้ชัดเจนละจะไปอะไรจะทำอะไรขอเป้าหมายชัดเจนก่อนละเป็นไม่เป็นแล้วก็เป็นตัวของตัวเองสูงด้วยยิ่งใครที่มีหนึ่งเยอะๆนะอย่างกับของคุณฝนด้วยเห็นไหมคุณฝนก็หนึ่งเยอะอ่าคุณบอย อ่าคุณอั้นคุณอั้นคุณอั้นคนไหนนะเอาโน่นหลังสุดใช่ไหมอ่าเลขหนึ่งใช่ไหมอ่าแล้วก็เนี่ยอันนี้ก็หนึ่งสองตัวแค่นั้นยังไม่เยอะเท่าไหร่คุณอ๋อย อ่าอันนี้ไม่เยอะอันนี้ก็สองตัวยังไม่เท่าไหร่ อ่าอันนี้ก็สามตัวคุณเสน่ห์ อ่าคุณเสน่ห์สามตัวใช่เยอะเหมือนกันนะอ่าเนี่ยส่วนมากเลขหนึ่งเนี่ยจะพูดเยอะหน่อยเพราะว่าคนคนอย่างน้อยๆพวกเราเนี่ยเกิดหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเก้ามีเลขหนึ่งอย่างน้อยก็มีหนึ่งตัวละนะ โอเค อ่าทิฏฐิแรงทิฏฐิอ่ามีอะไรนะอ่าเป็นคนกระตือรือร้นใช่ไหมอ่าทิฏฐิมานะอัตตาตัวกูสูงแล้วก็พึ่งตัวเองตลอดเลยอ่าสังเกตว่าอ่าอ่าคนที่มีเลขหนึ่งเยอะๆเนี่ยตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบันถึงเดี๋ยวนี้อ่าลองถามเราเราย้อนดูตัวเองว่าโอ้โหเราอาศัยตัวเราเองหมดไม่ว่าเรื่องการเรียนการงานอะไรทำทั้งหมดเราทำด้วยลำแข้งของตัวเองหมดเลยอ่าเป็นไหมใครที่มีเลขหนึ่งเยอะๆเป็นไหมอาศัยใครไม่สำเร็จสักทีเลยขอเขาช่วยขอเนี่ยสุดท้ายทำเองด้วยลำแข้งของตัวเองอ่านี่แหละเลขหนึ่งนี่ ก็พึ่งตัวเองไปท่องภาษิตพระเจ้าก็อัตตาหิอัตโนโถไปท่องให้จำขึ้นใจเลยไม่ต้องไปหวังให้ใครมาช่วยเราอ่าเราจะไปไหนละไปเลยเป้หนึ่งใบกระเป๋าหนึ่งใบเห็นไหมอันนี้ก็มาคนเดียวคุณอั้นก็มาคนเดียวเลขหนึ่งเนี่ยไม่ชอบไปเป็นคู่นะเออคือว่ามีกระเป๋าเป้ก็ไปละเออคือว่า backpack นะคือไปละเออสบายดี โอเค ระยะที่สองเห็นไหมเลขหนึ่งเนี่ยมีอะไรเป็นตัวของตัวเองผู้นำเป็นเป็นอะไรเป็นอะไรอ่ามีทิฏฐิมียึดติดเป็นตัวเองอะไรเป็นเกณฑ์ระยะที่สองปุ๊บเนี่ยไหม ต้องเป็นอะไรนะขยับขึ้นมาเป็นผู้นำเป็นหัวหน้าคนเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณเป็นครูเป็นอาจารย์เป็นคนเป็นหัวหน้าคนละอ่าโอเคเรามาไล่เลยตั้งแต่เราเป็นเด็ก อ่าคนเขาก็ยกให้เราเป็นหัวหน้าห้อง โตขึ้นมาอีกหน่อยเป็นประธานโรงเรียนโตขึ้นมาเป็นประธานชมรมเป็นแต่เราจะได้รับตำแหน่งโดยบรรยายเลยอ่าจะเป็นหัวหน้าเป็นอ่าเป็นประธานเป็นอ่าประธานชมรมเป็นประธานเป็นอ่าโตขึ้นมาวัยรุ่นก็เป็นหัวหน้าแก๊ง <laughs> ก็รวมอยู่เลยเป็นหัวหน้าโจกอะไรที่เนี่ยตอนนี้ที่แก๊งอะไรแก๊งตำรวจนะลูกตำรวจนะแต่มาไปดูรับรองถ้าถอดรหัสมานะพวกนี้รับรองหนึ่งนะสามห้าตัวเนี่ยสามสามตัวขึ้นไปเนี่ยคือว่าเป็นหัวหน้าแก๊งอ่า อ่ามีไหมไม่รู้อันนี้น่าจะหัวหน้าแก๊งดีเลยนะคุณบอยเป็นเป็นหัวหน้าตลอดไหม
อ๋อไม่ค่อยครับไม่มันยุ่งครับ
ยุ่งอ่ะ
ไม่ไม่ค่อยยุ่งกับไม่ค่อยอยากยุ่งกับคนอื่น
ไม่อยากยุ่งเลยแต่แต่เขาจะจับให้เราเป็นตลอดใช่ไหม
<laughs> ชอบยัดมาให้
อ่าชอบยัดมาให้ไหมอ่าเพราะว่าเราดูแล้วอาจจะมาแอบดูแล้วไหมเพราะว่าเนี่ยคุณบอยเนี่ย มีโอกาสเป็นหัวหน้าเป็นอันนี้สูงแต่ว่าไม่อยากยอมเป็นไม่อยากจะเป็นนะเพราะว่ามันมีเลขสองแฝงแฝงอยู่ข้างในเนี่ยอ่าสุดท้าย ยิ่งหนีตำแหน่งเนี่ยเขาเอาตำแหน่งหัวหน้าผู้จัดการบริหารอะไรอะไรคนเนี่ยมาให้ไม่เอาไม่เอาสุดท้ายยิ่งคนไม่อยากได้ได้ไหม
ยิ่งได้
ยังไงต้องเป็นครับ
ยิ่งได้ใหญ่ฮะ
ยังไงยังไงต้องเป็น
อันยังไงต้องเป็น <laughs> เนี่ย
จริงจริงจริง
มันมันเป็นเหมือนกับว่าเขาเขาสร้างมาแล้วเขาแบบว่าเซตคุณมาแล้วคุณต้องมาเป็นผู้นำเป็นหัวหน้าคนอ่าฝึกมาตั้งแต่เด็กๆเลยพยายามหลีกพยายามหลบมันก็จะเป็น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 ตลอดเลยอ่านี่แหละคือว่ามันเหมือนกับว่าอ่าพอเราเรียนรหัสชีวิตเนี่ยเราจะเข้าใจว่าเอ๊ะทำไมเราไม่ยอมเป็นสักทีต่อไปเราจะมาเลยหัวหน้าก็ดีผู้จัดการก็ดีนายกก็ดีอะไรเราเปิดรับเลยเราไม่ต้องไปถอยมันรีบรับมันรีบคว้าเลยเพราะว่าเราไม่ต้องสนใจเพราะว่าเรามันมีวิญญาณเป็นผู้นำเป็นหัวหน้าแต่ตอนนี้เรามาดูนะดูคุณบอยนี่ระดับไหนแล้วเนี่ยระดับผู้นำนี่ระดับไหนแล้วตอนนี้
อันนี้คือสองครับ
ระดับสองใช่ไหม
ครับ
เราเป็นหรือยังตอนนี้ ตอนเป็นผู้นำอะไร
เออ มีแค่ชอบศึกษาโหราศาสตร์แล้วแล้วที่ทำงานก็ชอบมาขอให้ดูให้
เหรออ๋อไม่ไม่หมายถึงในในที่ทำงานเราตำแหน่งเราระดับไหนละ
อ๋อถ้าถ้าถ้าในที่ทำงานผมรับราชการผมเพิ่งอ่าระดับแรกครับเพราะว่าเพิ่งบรรจุได้สี่ปีเอง
สูงสุดละ บรรจุได้สี่ปีเองอ่ะยังไม่ได้ขึ้นเป็นผู้บริหารผู้จัดการใช่ไหม
ครับ อ๋อไม่ใช่ครับเพราะว่าไปเอกชนมาก่อนแล้วก็เพิ่งมาบรรจุได้สี่ปีครับ
ยังไม่ใช่ เพิ่งมาเป็นบรรจุใช่ไหมอ่าแสดงว่ากำลังอยู่ระหว่างกำลังอันนี้อยู่ใช่ไหมกำลังยังไม่ขึ้นมาระดับสองยังไม่เป็นผู้นำยังเป็นเป็นหัวหน้า
ครับ ครับ ใช่ใช่ครับ
ของคุณอั้นนะคุณอั้นนะ
เคยเป็นแค่หัวหน้างานครับ
หัวหน้างานหัวหน้าหัวหน้าสายงานหัวหน้าเนี่ยใช่ไหมฝึกลูกน้องมีลูกน้องเยอะไหมห้าร้อย ห้าสิบ
ประมาณ
ประมาณนั้นนะนะมันต้องมีลูกน้องมีบริวารชี้นิ้วสั่งเลยเราก็กอดอกคอละ <laughs> สั่งงานละอย่างเงี้ยนะ โอเค ระยะหนึ่งอ่าเป็นอะไรนะที่ทีระยะสองเป็นผู้นำขยับขึ้นมาระยะที่สาม มาจากไหนเนี่ย เสียงดังนะดู
มาเยอะเลย
นะ หรือว่าอิสราเอลมาแล้วซ้อมรบหรือเปล่าเนี่ย แค่มาตรวจสอบเราเรียนรหัสชีวิต สองพันแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวรอให้มันไปกัน เสียงแต่มาสู้มันไม่ได้ คิดว่าหมดแล้วนะสองคันนะ ไม่มีแล้วไม่มี ใครเสด็จหรือเปล่าเนี่ย นี่น่าจะไปทางกรุงเทพแล้วไปที่ไหนไม่รู้ <coughs> โอเคต่อไประยะที่สาม เอ่อคือว่าเป็นผู้ ชอบศิลปะเป็นผู้สร้างนะเป็นผู้ เลขหนึ่งเนี่ยจะเป็นผู้เหมือนกับว่าพระเจ้าเป็นผู้สร้างหรือว่าเนี่ยชอบสร้างโน่นสร้างนี่ชอบเริ่มต้นนี่ความคิดอันนี้นี่อ่าและเป็นชอบศิลปะศิลปะนี่ถ้าเราพูดกันนะอ่าโหราศาสตร์ก็เป็นศิลปะอย่างหนึ่งนะอ่าการวาดการรูปการเขียนก็ศิลปะอย่างหนึ่งการ การนวดก็ศิลปะอย่างหนึ่งการพูดก็เป็นศิลปะอ่าศิลปะนี่มันมันมันพูดได้กว้างมากๆเลยนะอ่าว่าอ่าอันนี้ชอบอะไรศิลปะนี่เราชอบอะไรชอบดูดวงชอบตัวเลขด้วย
ผมชอบโหราศาสตร์ครับ
ชอบโหราศาสตร์นะแสดงว่าก็เป็นศิลปะเหมือนกันนะเออยิ่งหลายๆศาสตร์มารวมกันเนี่ยอ่าคุณอั้นนะคุณอั้นนี่ชอบอะไร ศิลปะนี่ชอบไหน
นี่ครับด้านดนตรีด้านนี้แหละครับ
ดนตรีด้านนี้เหมือนกันนะอ่า
แล้วก็โหราศาสตร์นี่แหละครับ
เนี่ยใช่ ถ้าตัวเนี่ยเห็นไหมสมองเราจะเป็นสมองซ้ายสมองขวาใช่ไหมอ่าอันหนึ่งความอันหนึ่งสมองที่ชอบคิดชอบอันนี้อ่าอันหนึ่งก็ชอบอะไร อ่าที่ว่าสมองอ่าดนตรีใช่ไหมเออนะสมองเราเนี่ยก็เหมือนกันใครที่มีเลขหนึ่งเยอะๆเนี่ยอาจจะมีคนชอบสร้างสรรค์ศิลปะความคิดค้นอะไรใหม่ๆไม่เหมือนไม่หยุดอยู่กับที่อ่าชอบศิลปะความสวยความงามมองไปดูปั๊บโอ้โหอันนี้ก็สวยอันนี้ก็สวยสวยหมดเลยอ่าแต่คนที่ไม่มีหัวไม่มีเลขหนึ่งเยอะก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะศิลปะนะ
ความดนตรี
โอเคต่อไประยะที่สี่ ระยะที่สี่นี่เลขหนึ่งนี่จะเป็น อ่าอะไรนะมีเซนส์สัมผัสที่หกอ่า เซนส์สัมผัสหกนี่คือว่าอะไร six sense หรือว่าอะไรที่เราสามารถเดา อนาคตได้หรือว่าเรื่องที่มันจะเกิดขึ้นในภายในเจ็ดวันสามวันข้างหน้าอ่าเมื่อวานฝันอยู่ดีๆอ้าว ตื่นมาอ้าวมันเป็นความจริงที่เหมือนกับในความฝันเลยอันนี้บางทีมันมาจะมาความฝันอะไรมีไหม
จริงจริง
จริงไหมอ่าเซนส์สัมผัสที่หกเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันมีทั้งด้านด้านด้านบวกด้านลบนะอ่าด้านดีด้านไม่ดีก็มีอ่าเราฝันเห็นใครเจ็บป่วยอ้าว อ่าพรุ่งนี้ขึ้นมาอ้าวโทรหาอ้าวเข้าโรงพยาบาลซะละอ่าเนี่ยมันจะมีทั้งไม่ดีทั้งดีทั้งสองอย่างเลยอ่าเป็นไหม อ่าบางทีอะไรเราจะคาดอะไรที่ยังไม่เกิดเหตุอะไรมันเกิดเนี่ยโควิดเนี่ยเรารู้แล้วว่าต่อไปเนี่ยโรคคนฉีดวัคซีนไปแล้วเนี่ยในเราเห็นแล้วโอ้โหทำไมคนเนี่ยต่อไปเจ็บป่วยตายกันเกลื่อนเลยหรือว่ายกตัวอย่างนะว่าเราจะเห็นอะไรข้างหน้าก่อนก็เรามีเซนส์สัมผัสเนี่ยพระคุณเจ้าเหมือนกันหลวงปู่หลวงพ่อครูบาอาจารย์เห็นไหมท่านเห็นคนนี้ปุ๊บมาปุ๊บอ๋ออันนี้มีเวรมีกรรมกำลังมีต้องสะเดาะเคราะห์ต้องนี่นะปุ๊บท่านสะกิดเลยต้องระวังนะต้องไป
เป็นครับ
ถือศีลแปดนะบวชนะหรือว่าอะไรปุ๊บอ่าถ้าเราไม่ฟังท่านปุ๊บอ่าเนี่ยบางครั้งบางครั้งที่มีมีภาษิตว่าอะไรนะ อ่าไม่ฟัง คนแก่คนเฒ่าเตือนไปป๊บเนี่ยไปขับรถไปปุ่มปั๊มเสร็จเลยมีปัญหาเลยอะไรทำนองนี้บางทีเลขเลขเลขอะไรนะเลขสัมผัสที่หกเนี่ยแรงนะคนยิ่งถ้าปฏิบัติธรรมด้วยนั่งสมาธิทำภาวนาด้วยโอ้โหเราอะไรป๊บเนี่ยเราจะเห็นอนาคตเราข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นนี่เรารู้รู้ทันเห็นไหมเลขสี่เลขเลขเลขหนึ่งระยะที่สี่ ตอนนี้ของคุณบอยจำมีอะไรบ้างมีไหมสัมผัสที่หกยังไม่มี
ก็ นิดหน่อยครับ
นิดหน่อยอ่ะขึ้นประมาณเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ
ก็ประมาณการไม่ไม่ค่อยได้ครับแต่รู้ว่าแต่พอเห็นหน้าแล้วรู้ว่าคนเนี้ยจะดีหรือไม่ดีจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่าอันนั้นน่ะ อันนั้นอีกเลขหนึ่งนะ อ่าอ๋ออ๋อก็ได้ถ้าอันนี้สังเกตอันนี้เลขสองอืมได้อันนี้แยกแยะได้ แต่เลขหนึ่งนี่แสดงเซนส์นะยังไม่แรงแสดงว่าต้องไปปฏิบัติธรรมเยอะๆหน่อยแต่คุณอั้นนี่อ่าเซนส์แรงคุณอั้นนี่สังเกตคนนี่ เห็นกับตาเลยมองทะลุเลยอ่าอ่ามองทะลุมีเลขสองด้วยนะ โอเค ต่อไป อ่าเรามาย้อนดูอะไรนะอันนี้สี่ระยะละเรามาดูแต่ละตัวเลขเนี่ยมันก็บ่งบอกทั้งนิสัยทั้งสุขภาพทั้งอะไรนะความรักทั้งการงานอ่าเราก็จะแถมไปหน่อยนะเพราะว่าเป็นไงบ้างเราเอา เราเอาอะไรดีสุขภาพก่อนแล้วกันนะเอาสุขภาพก่อน สุขภาพนี่เลขหนึ่งถ้ามีปัญหาสุขภาพนี่จะเน้นเรื่องกระดูกสันหลังอ่ากระดูกสันหลังที่เรียนไปสามวันที่แล้วเอ่อสามวันที่แล้วเนี่ยนะคือเรื่องสปายนะกระดูกสันหลังจะมีปัญหาปวดหลังปวดเอวปวดคอเนี่ยมีปัญหากระดูกสันหลังอ่าเพราะเลขหนึ่งเนี่ยมันแข็งนะอ่าแข็งมากเลยไม่ยอมยอมหักไม่ยอมงออะไรเนี่ยนะพวกนี้ใครที่มีเลขหนึ่งเยอะๆเนี่ยจะมีปัญหาปวดกระดูกสันหลังเยอะๆอ่าเป็นไหมใครเป็นไหมคุณเสน่ห์เป็นไหมมีไหม ปวดหลังปวดเอวปวดเนี่ยเกี่ยวกับปัญหากระดูกสันหลังเนี่ยอันนี้มีป่ะ
มีครับนี่กระดูกสันหลังมันคดนิดหนึ่งเนี่ย
นิดหนึ่งใช่ไหมเออ
ที่ผมเดินยืนถ่ายรูปมันจะเอียงนิดหนึ่ง
อ๋อเวลายืนมันจะเอียงๆอย่างนี้นะแต่มาเมื่อก่อนนี่เวลายืนถ่ายรูปแต่มาตกใจเมื่อก่อนเราไม่ได้ถ่ายเป็นภาพดิจิตอลแล้วมันล้างปุ๊บเอ๊ะทำไมเรายืนมันมันจะมันจะออกมาอย่างนี้ตลอดเลยยังอ๋อตอนหลังเลยไปหาหมอที่จัดกระดูกที่ไต้หวันปุ๊บอ๋อเลยรู้ว่ากระดูกเป็นตัว
เอา
เอส เออแต่มานี่เป็นตัว เอส เลยยืนนี่เอียงเลยนึกว่าสะพายบาตรหนักเกินไปก็ไม่ใช่อ่าที่จริงมันเคยชินนะบางทีอ่า โอเคกระดูกสันหลังพอกระดูกสันหลังมีปัญหาป๊บมันก็จะเชื่อมโยงมาตรง อะไรนะเข่าข้อเท้าอ่าขานะเลขหนึ่งนี่ล่าสุดนี่เห็นละหลวงพ่อหลวงพ่อพระอาจารย์ไหนพระอาจารย์หลวงพี่ อ่านี่หลวงพี่ศักดิ์นะหลวงพี่ศักดิ์เลขหนึ่งเยอะไหมเอ๊ะก็ไม่เยอะนะแค่สองตัวนะ อ่าก็ไม่เยอะสองตัวเลขหนึ่งเนี่ยถ้ามีปัญหาด้านขวาเข่าขวาข้อเท้าขวาก็จะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับอ่าพ่อแม่บุพการีหรือว่าเราไม่ได้ดูแลท่านไม่ได้เทคแคร์ท่านท่านคิดถึงเราบ่นถึงเราปุ๊บเข่าเคล็ดเข่ายอกข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพงอะไรเนี่ยเดินเดินไปสะดุดล้มข้อเท้าพลิกข้อแพงแสดงว่า ข้างนี้มีปัญหาใช่ไหมปัญหาเรื่องคนเรื่องคนมีปัญหาแต่ถ้าเป็นด้านซ้าย เราปวดเข่าด้านซ้ายปวดข้อเท้าด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นปัญหาเรื่องอะไรนะ สวรรค์ นะ ด้านขวาเป็นของคนด้านซ้ายเป็นเรื่องสวรรค์นะเรื่องเป็นเรื่องซ้ายเป็นเรื่องสวรรค์ในอย่างของหลวงพ่อนี่มีปัญหาด้านไหน
ด้านขวา
ด้านขวาเนี่ยแสดงว่าถ้าโยมพ่อโยมแม่อยู่เนี่ยต้องโอนตังไปให้ใช้หน่อยโทรไปหาท่านทักทายท่านหน่อยถามสารทุกข์ดิบหน่อยเอ้าพอดีท่านตอบโอ้ยสบายดีไม่เป็นไรตอนนี้ไม่ต้องเป็นห่วงโอ้อยู่ๆมาชื่นเช้ามาอ่ะขาหายแล้วไม่เจ็บไม่ขัดละถ้าบ่นถึงเราคิดถึงเรานะ
ไม่ค่อยได้โทรครับไม่ไม่ค่อยได้โทร
ฮะ ไม่ค่อยได้โทรเลยนะเออสงสัยท่านกำลังคิดถึงอยู่หรือว่าอะไรอยู่นะถ้าท่านยังมีชีวิตอยู่นะเออเกิดท่านไม่อยู่ละทำไงอ่ะบางทีเชงเม้งอะไรปีเอ่อวันวันศาสตร์วันสำคัญสำคัญอ่ะเราก็ต้องไปวัดทำบุญอุทิศส่วนบุญกรวดน้ำให้อ่ะมันก็จะอันนี้นะถ้าเราไม่ทำปุ๊บเนี่ยเกี่ยวกับบรรบุพการีคนที่เราอันนี้บางครั้งมันด้านขวาด้านขวาอาจจะเป็นไม่ใช่ว่าแค่พ่อแม่แต่เราจะไปโฟกัสไปทางพ่อแม่แต่อาจจะเป็นในครอบครัวก็ได้ปัญหาครอบครัวปัญหาอะไรเนี่ยคนในครอบครัวอะไรเนี่ย โอเคถ้าข้างซ้ายสวรรค์นี่อาตมาเป็นพระหรือว่าหลวงพ่อเป็นพระเนี่ยทำหน้าที่พระไม่ดีซีกขวาก็จะมีปัญหาเราเป็นครูเราทำหน้าที่ครูไม่ดีก็ซีก ซีกซ้ายไม่ใช่ซีกขวาซีกซีกซ้ายเรื่องของสวรรค์ที่ว่าสวรรค์ลงโทษอะไรนะเราเป็นหมอเราทำหน้าที่หมอไม่ดีซีกซ้ายก็จะมีปัญหาเดี้ยงเคล็ดขัดยอกสังเกตไหมหมอนวดหมอนวดเนี่ยโอ้โหนวดนวดนวดโอ้โหไม่ไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนเพราะว่าอะไรนะจะเห็นคนไข้เยอะอะไรเก็บตังค์แพงอะไรไปเอาไปมาป๊บตัวเองสต็อกเลยเส้นเลือดตีบเส้นเลือดอุดตันแบบซีกไปครึ่งซีกเลยอันนี้แหละหมอหมอทั้งหลายเนี่ยบางทีสังเกตหมอนวดทั้งหลายสุดท้ายก็สต็อกเนี่ยรักษาคนอื่นได้แต่ลืมไปตัวเองก็มีโรคภัยไข้เจ็บความดงความดันสูงพักผ่อนไม่เพียงพอสต็อกเลยอันนี้ก็ต้องระวังนะ โอเค สุขภาพขาซ้ายโอเคต่อไปเรามาดู หน้าที่การงาน เลขหนึ่งนี่เหมาะเป็นทำอะไรอาชีพครูนะอาชีพรับราชการอาชีพเป็นทหารอาชีพที่ใช้นิ้วอ่ะนะหรือว่าผู้บริหารผู้จัดการสูงสุดแม่ทัพอะไรที่แบบว่าสั่งนิ้วอ่ะชี้นิ้วสั่งนิ้วเนี่ยนั่งลงยืนขึ้นแถวต้องอะไรนะคือว่าเลขหนึ่งเนี่ยเป็น ฝึกเป็นอะไรนะผู้นำได้เป็นหัวหน้าก็ได้เป็นถ้าเป็นลูกน้องใครไม่ค่อยได้เพราะว่าถ้าโดนชี้นิ้วสั่งนี่ปุ๊บไม่ชอบเลยเลขหนึ่งนี่ไม่ค่อยชอบไม่ใครมาสั่งว่าเขาเป็นตัวของตัวเองสูงอ่าเลขหนึ่งอาชีพก็คือเป็นครูเป็นอาจารย์เป็นครูของคนนะนะผู้นำคนอะไรคนหัวหน้าคนเป็นถ้าทำบริษัทก็อย่างน้อยก็ขึ้นไม่เป็นหัวหน้าก็เป็นผู้จัดการรองมาจากหัวหน้าอีกทีหนึ่งอ่าอย่างน้อยนะถ้าขึ้นสูงเลยก็ดีนะ ต่อไปเลขหนึ่งถ้าด้านความรักอ่าไม่รู้ที่จริงดูหน้าตาก็หมดความไวรักหมดแล้วนะเนี่ยยิ่งหลวงพ่อนี่ไม่มีรักละ หมดความรักละหรือว่าอะไร อ่าเลขหนึ่งความรักนี่รักเดียวใจเดียวอ่ รักนี้แบบว่ารักกันนี่ถ้าถ้าฉันไม่ได้ก็คนอื่นไม่ได้ละคือว่าต้องตายกันหมดละเห็นไหมบางทีเนี่ยบางโลกกำลังวิกฤตอยู่เนี่ยเห็นไหมอำนาจเห็นไหมพอความรักหรือว่าอะไรเนี่ยมีอำนาจมีอะไรปุ๊บเนี่ยมันจะครองโลกเลยหรือว่าอะไรเนี่ยความรักเหมือนกันนะรักเดียวใจเดียวเนี่ยเลขหนึ่งเนี่ยจะเป็นคนที่ว่าถ้ารักใครก็รักคนนั้นถ้าจะเอาคนนั้นต้องเอาให้ได้ถ้าไม่ได้ก็มาจะเอาหาวิธีจนได้ เป็นไหมของเรานี่รักเดียวใจเดียวใช่ไหม
ครับ
ครับเลยนะลูกครับเลย
แต่ว่ายังไม่มีแฟน
ยังไม่มีแฟนนะเพราะว่ารักเดียวใจเดียวก็หาไม่เจอไงรักเดียวใจเดียวเนี่ยหายากมากอ่าเลขหนึ่งเนี่ย
มันต้องรอคนที่ใช่เท่านั้นอ่ะ
อ่าใช่ใช่รอ
ถึงจะโฟกัส
ใช่ใช่จะโฟกัสแบบเอาชัดเจนนะแล้วมันต้อง active หน่อยนะเลขหนึ่งเนี่ยไม่ใช่ว่ารอรอผู้หญิงมาจีบเราต้องไปตื้อจีบผู้หญิงหน่อยนะอ่ามันจะไวหน่อยมันจะได้ไว
ต้องแอคทีฟ
อ่าต้องจีบต้องจีบผู้หญิงอ่ะเลขหนึ่งรักจริงนะรักเดียวใจเดียวนะรักรักเดียวใจรักเดียวรักเดียวใจเดียวรักรักมีแค่หนึ่งนะคนเราเอ่อสมมุติเราเป็นผู้ชายเราไปหาเนี่ยต้องคนที่รักรักจริงรักเดียวใจเดียวด้วยนะอ่าจะเป็นรักสองใจจะยุ่งนะอ่า โอเค ต่อไปอ่าสุขภาพอ่า สุขภาพการงานความรักอ่าและอะไรกัน
การเงิน
อ่าการเงินการเงินการงานก็คือว่าการเงินเนี่ยไม่ต้องไปลองเล่นหวยหรอกซื้อหวยเท่าไหร่ซื้อไม่ถูกเพราะว่าเขาต้องให้เราทำเองนะทำกับฝ่าเท้าเองทำกับลำแข้งของตัวเองถึงจะได้เงินเลขหนึ่งเนี่ยไปลองไปอะไรเนี่ย เฉียดไปเฉียดมาเฉียดไปมาเซนส์สัมผัสที่หกเนี่ยบอกคนอื่นได้นะบางทีเนี่ยรู้สึกว่า ไปเห็นตัวเลขนี่มันใช่เลยโอ้ไม่ได้ซื้อออกมาทุกทีไม่ได้ซื้อซื้อทุกทีไม่ออกสักทีเออเลยถ้าแนะนำในเรื่องหนึ่งเนี่ยไม่ต้องไปเล่นอ่ะเพราะเล่นเมื่อไหร่ก็เสียหมดเลยนะเพราะตอนซื้อเนี่ยไม่ถูกถ้าไม่ได้ซื้อเนี่ยออกตรงๆเป๊ะๆเลยเออ แต่มาเองก็เหมือนกันนะเวลาซื้อเนี่ยไม่ค่อยถูกเลยแต่เวลาไม่ซื้อเนี่ยบอกให้คนอื่นนะว่าตัวเลขตัวเลขเนี่ยมันออกทุกทุกงวดเลยอ่ะบางทีโมโหกับตัวเองเหมือนกันนะบางทีเนี่ยทำไมเราไม่มันคือว่าเราไม่มีพรสวรรค์ทางทางด้านนี้นะคือว่าเขาเขาให้เราต้องต้องพูดถึงจะได้สตังค์ต้องทำถึงได้สตังค์เรารอลาภลอยเนี่ยไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะเพราะว่าไม่ได้สะสมไม่ได้ ไม่ได้เอาเงินฝากไว้ธนาคารก่อนไปนะมันเลยกดมาไม่ได้แต่บางคนเนี่ยโอ้ยบาทสองบาทเห็นคนนั้นมานั่งขายเอ๊ะสงสารมันอ่ะช่วยในใบหนึ่งโอ้โหได้รางวัลที่หนึ่งเลยเออได้ได้ไม่รู้กี่หมื่นเลยเนี่ยอันนี้ก็แสดงว่าเขามีบุญเก่าของเขานะ
แล้วสามารถขยับเลขให้ให้ถูกหวยได้ไหมครับ
ขยับเลขถูกไหมได้เดี๋ยวเดี๋ยวโปรตุ้ยจะแนะนำให้เออบางทีโปรตุ้ยนี่ต้องอะไรดูเวลา ดูทิศทางดูอะไรๆนะเดี๋ยวโปรตุ้ยแนะนำให้
ถามตรงประเด็นดีป่ะ
ถามตรงประเด็นบางคนชอบนะมาเนี่ยแต่มาว่าเรียนรหัสชีวิตจบไปเนี่ยไม่ได้เลยได้ไปคำนวณหวยละเออเนี่ยลูกศิษย์ที่ดังๆเนี่ยใครนะอ่าครูเบนอ่าที่บุรีรัมย์เนี่ยโอ้โหแม่นน่าดูเลยนะไม่รู้อ่ะคุยไปคุยไป คนมาขี้เหล้าเมายามาขายเหลือหวยชุดสองใบใครจะเอาบ้างอ่า มาขายที่แบบเนี้ยขายมาเลยอ่ะมีคนอ่ะงั้นช่วยกันซื้อคนละใบแยกกันไปมาได้สามแสนถูกรางวัลที่สองรางวัลรางวัลที่เท่าไหร่มัน ได้ได้คนละสามแสนหกแสนแล้วก็โอนให้อะไรนะ เจ้าของสถานที่คนละห้าพันนะแล้วก็ยิ้มเลยโอ้โหได้ตั้งหกแสนนะให้แค่ห้าพัน <laughs> แต่ก็ยังดีนะของลาภลอยนะเห็นไหมบางทีมันมันก็มีนะบางคนเนี่ยเอาไปคำนวณตัวเลขไปเนี่ยเดี๋ยวอาตมายังคำนวณไม่ค่อยเป็นนะเพราะอาตมา ก็ เดาๆไปงั้นแหละนะแต่ก็เฉียดเฉียดไปตลอดทุกงวดเลยนะแต่เดี๋ยวเวลาคำนวณเนี่ยเดี๋ยวต้องเอาโปรตุ้ยนะเดี๋ยวถ้าเราสนใจเนี่ยต้องบีบให้นวดให้โปรตุ้ยเยอะๆหน่อยก็แล้วกันอ่าแล้วก็ไม่แน่ตอนเย็นก็ไปให้สักจอกหนึ่งนะคารวะ <laughs> เจ้าที่เจ้าทางหน่อยรับรองโปรตุ้ยนี่ขายออกมาหมดเลย <laughs> ถ้าไม่ได้สักจอกนี่ขายไม่ได้นะก็ <coughs> เก็บไว้นะ
พูด พูดไม่พูดไม่เป็นใช่ไหม
อ่าใช่ โอเคเลขหนึ่งอ่าเลขหนึ่งนี่ถ้าเปรียบเสมือนอ่ะธรรมชาติก็คือว่าเป็นอะไรนะพระอาทิตย์อ่า พระอาทิตย์ปกติในตัวเราเนี่ยเรามีพระอาทิตย์หนึ่งดวงใช่ไหมเนี่ยหนึ่งเก้าเนี่ยหนึ่งดวงก็ร้อนในในโลกนี้แต่บางคนเนี่ยอย่างกับของคุณบอยเนี่ยมีพระอาทิตย์กี่ดวง
สี่
สี่ดวงเลยโอ้โหไปที่ไหนร้อนแรงที่นั่นเลยไปที่ไหนที่นั่นร้อนเลยคือว่าเป็นคนที่แบบว่าจะเด่นจะอันนี้กว่าคนอื่นเลยจะร้อนแรงนะไปที่ไหนก็คือว่าจะ จะเด่นกว่าคนอื่นนะเลขหนึ่งนี่จะอันนี้จะแข็งกว่าคนอื่นนะ โอเคมีอะไรไหมเดี๋ยวจะเสริมไหมเลขหนึ่งตอนนี้กี่โมงละจัน
สิบโมงนิดๆครับ
สิบโมงนิดๆสิบโมงกี่นาที หกนาทีอ่ะเดี๋ยวพักเบรกก่อนถ้าหิวน้ำไปกินกาแฟหรือว่าใครไม่หิวน้ำไม่อะไรเดี๋ยวแนะนำศิษย์รุ่นพี่ให้เราทราบก่อนเอาออกมาข้างหน้าอ่าเดี๋ยวไปเบรกกินกาแฟแล้วกาแฟมัน